สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้อยู่กับ ทีมงานโทรหนึ่งเลยครับ ยันมา สี่สิบเก้าแรง ที่เทครับตรงนี้ สามสิบเที่ยว ผมจะติดตามในหน้าคนนี้ตลอดนะ เป็น เอฟ ซี ผมเลยแหละ เพราะว่าหาเงินให้ผมเยอะเลยคนนี้
ในหน้าคนนี้นี่ทำเงินได้เยอะแต่ว่าไม่เคยได้ตังค์
<laughs> หางานให้เก่ง โอ้ มาแล้วครับทุนน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แอร์เสียครับวันนี้ โอ้ มีบานมีการเบิ้ลใส่ครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลย ทุนน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สเต็ปของเขาแหละไอ้บรึ้นบรึ้นบรึ้นนี่เนี่ย <laughs> จะขับธรรมดาก็ได้นะ แต่ต้องบรึ้นบรึ้นก่อน
แต่เกียร์ไม่เข้าวะ
นี่ครับต้องเอาตั๋วทุกครั้งครับ เวลาลงดินครับ เพราะว่า เช็คที่ตั๋วนี่แหละ ใครลืมตั๋วก็คือไม่ได้ตังค์นะครับ อยู่ โซนนี้เขาจะทำกันอย่างนี้แหละ จะไม่มีการโกงเที่ยวกันได้ นอกจาก คุณจะเสียเที่ยวเสียโอกาสลืมเอาตั๋วแค่นั้นแหละ ถ้าลืมตั๋วก็คือต้องมาทวงกับนายหน้านะครับ ถ้านายหน้าไม่ยอมก็คือคุณเสียโอกาสไปเลยครับ ตัวนี้สำคัญที่สุดเลย ก็คือ ตังของเรานี่แหละ โอ้เหยียบเลยครับ โอ้แรงครับแรง ใช้ได้เลยครับ ทุนน้อย ลงทุนไม่เยอะครับคันนี้ ซื้อมาสองแสนทำหมดไปสองแสนกว่าแล้วก็ งบประมาณประมาณสามแสนนี่แหละครับ คันนี้กระบะจะใหญ่กว่าเพื่อนครับ สังเกตดูแล้ว กว้างแล้วก็ยาวกว่าเพื่อน สุดกล้าครับน่าจะทำตามหัวมั้ง หัวใหญ่กระบะใหญ่ โอ้กิ่งไม้อะ โอ้ เอามีการเลยอีก โอ้ นี่ครับ นิ่มๆเลยคันนี้ มาแล้วครับฟูโซ่ ดินด่วน อันนี้ก็จะหยุดปีใหม่กันแล้วนะครับ โอ้ย หยุดส่งท้ายปีเก่า พรุ่งนี้น่าจะหยุดแล้วครับทีมงานนี้ครับ นี่ สามชา สามชามาแรง <laughs> แม่มีการเบิ้ลใส่ครับโอ้ เฮ้ย เหยียบอะไรเหยียบขวดเอ้ยขวด ทำอะไรแบบ พิสดารครับคนนี้ โอ้ พิสดารมาก <laughs> เหยียบขวดแตกปลุเลยครับไปละ ยินด่วนมาแปลกๆครับ มาแล้วครับสมบัติพ่อตาคันนี้แรงที่สุดในทีมงานมั้งผมว่า นอกจากคันเสียธงแล้วคันนี้แหละ นิโน่ไม่ผิดหวังครับ แรง อึดทน <laughs> บอกให้พอไม่พอครับ
กินยาบ้ามาดิ
<laughs> กินยาบ้ามา แซวกันเล่นครับ มันแรงครับช่วงเย็นๆใกล้จะเลิกงานแล้ว เสียโอดัมซิ่งครับขับคันนี้ มาแล้วครับอาฮีนครับ โอ้ทำไมมาเร็วแท้ เดี๋ยวผมก็จะกลับกับไอฮีนเลยครับ โอ้มีที่เปิด เอาตั๋วตรงนั้นอีกไม่ต้องเปิดประตูครับคันนี้ โอ้ไม่ไปดีกว่าไปกับคันดิก้าดีกว่า ไปกับเสียคิงครับคันนี้ขึ้นบ่อยแล้ว เดี๋ยวไปกับดิก้าเลยครับ จะนั่งทุกคันเลย เสียวุฒิก็นั่งมาแล้วครับ คันนี้นั่งมาแล้วเหมือนกัน โอ้โอ้โอ้ โอ้มีการแกล้งกันอีกโอ้
ไม่ต้องให้แน่ เรียกเที่ยวโว
<laughs>
เรียกผู้ตายยัง การโยกเนี้ยดังโดน
ฮะ อันนี้ฝีมือครับคนขับรถไถคนนี้ ทีมงานนี้ก็จะหยุดนู่นแหละห้าวันครับ ทำงานก็ได้วันที่สองที่สามครับ อันนี้ก็ยางแผ่นนะครับพารายางพารา เศรษฐกิจอำเภอบ้านกรวดก็มียางพารานะครับ สวนอ้อย แล้วก็มันสำปะหลัง แล้วก็ทำนากันครับ นี่ครับทุนน้อยมาแล้ว เดี๋ยวมาดูทุนน้อยอีกอีกรอบหนึ่ง ลงทุนไม่เยอะครับรอบเที่ยวก็เท่ากันนี่แหละ ได้สองร้อยเที่ยวละสองร้อยก็ได้สองร้อยแล้วครับ ไม่ต้องแพงแต่แรงไว้ก่อน แอร์ไม่มีครับ แอร์เสีย โอ้ ปืดปาดปืดปาดเลยครับ ยกดำ <laughs> มีการโชยครับบึดบึดบึดเลยครับ เดี๋ยวมาดูคันแรงของยันมา ความแรงของเขา กับคนขับ ฝีมือ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ กับยันมา สี่สิบเก้า แรงนี่แหละ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชม หกล้อดั้ม Green นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ดั้ม Green ด้วยครับ สวัสดีครับ